Suzuki Ciaz นะครับคันนี้มีปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ รีโมท กดใช้งานไม่ได้นะครับ แต่กุญแจไม่พังนะครับ แล้วก็ ไฟผ่าหมากนะครับ กดไม่ทำงาน ปุ่ม central lock ข้างประตูก็ใช้งานไม่ได้นะครับ เวลาเสียบกุญแจบิด on ไฟหน้าปัดขึ้นนะครับ แต่ที่ผิดสังเกตจะเป็นรูปดอกกุญแจสีเหลืองนะครับ หรือไฟ immo นะครับ ถ้าดอกกุญแจขึ้นแบบนี้เวลาสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวทำการแก้ไขใหม่นะครับ แก้ไขเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนอะไหล่นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คระบบไฟนะครับ central lock ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟผ่าหมากก็ทำงานนะครับ ทีนี้มาทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจบิด on สังเกตนะครับ ไฟรูปดอกกุญแจสีเหลืองก็ดับลงนะครับ ถ้าไฟ immo ดับก็สตาร์ทได้เลยนะครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไฟสูง ไฟหน้า ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะครับ มีปัญหาเหมือนรถคันนี้นะครับ ระบบไฟเลี้ยวไม่ทำงาน central lock ไม่ทำงานนะครับ ไฟรูปกุญแจกระพริบสตาร์ทรถไม่ได้เรียกใช้บริการได้ครับ